เป็นสีทองบาดมันก็สิเป็นสุกจังซี่
ปา ด โอ้ยดกแห้งแท้แม่ครับ
นี่จังซี่มื้อเดียวได้ตันหนึ่งพี่กายราคาบักพริกดีคันหักค่าเก็บค่ากับข้าวกับน้ำค่าคนงานออกแล้ว สิเหลืออยู่ประมาณ 3-4 หมื่นนี่ล่ะยิ้มเบิ่งคันว่ามันบ่เผ็ดนั่นพริกป่น <laughs> บักพริกหยังสิบ่เผ็ดเดียวนี่
บ่เผ็ดแม่ มันบ่เผ็ดกินเบิ่งบ่เชื่อครับ
ยังมาเหย่าผู้เฒ่ากินบักพริก
นี่ตั้งแต่รุ่นอาวุโสตัวนี้
วัยรุ่น
ได้หลายปานใดล่ะแม่มื้อนี้
ยังบ่ทันได้สั่งได้สองสอบนั่นล่ะคันแม่นได้น่ะ
ปาดสิบ่ได้500พุ่นบ่
โอ้ยบ่ถึง
บ่ถึง
เดี๋ยวเปียกมือให้บักเหลือพาเข่งโต
โอ้แข้งโซ เก็บ สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้บรรยากาศกำลังคำค่อยมอยลงครับตะเวนกำลังอวยเมื่อขึ้น ลมสีไวๆ ค่ำแล้วนี่เฒ่าแก่ใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ใหญ่
จ้า
ครับผมพี่กัดมื้อนี้อยู่ไสก็แม่
อยู่บ้านเมืองน้อย
ตำบล
เมืองน้อย
อำเภอกันทรารม
กันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ
ครับผม
จ้า
เฒ่าแก่สวนบักพริกบ่เดี๋ยวนี้แม่
ก็บ่เป็นเฒ่าแก่ดอกเป็นลูกน้องเพิ่นนำอยู่
ครับ มื้อนี้มาเก็บของเจ้าของ
เก็บของเจ้าของ
หลายคนบันไดครับมาเก็บซอยกันมื้อนี้
มื้อนี้10 คน
10 คน
10 คนบ่แล้ว
เนี่ยพื้นที่หน่อยๆเอาจ้อนี่นะครับ
แมนบ่แล้วซ้ำ
10 คนยังบ่แล้วว่าซั่นแม่เพิ่นว่าพุ่นน่ะพี่น้องครับ ปาด10 คนยังบ่แล้ว จักไร่ปลูกอยู่นี่
ไร่เดียว
ไร่เดียว
ตัวนี้ไร่หนึ่ง
ครับ
อยู่ฟังพูนอีกแต่ว่าก็มื้อนี้เก็บไร่เดียว
เก็บไร่เดียว
แมน
ครับเริ่มปลูกมาตั้งแต่เดือนใดนี่แม่
ตุลา
ตุลา
แมน
ครับตุลาพฤศจิกาธันวาบ่ครับ
แมน
โอ้มาตั้งแต่เดือน10
เริ่มเก็บ แมนเริ่มปลูกแต่เดือน10
ครับ
เดือน10ก็บ่อันนี้ดอกเดือน10นี่ก็เริ่มกล้า พันธุ์มัน
ครับ
บาก็มาเดือน10กล้าพันธุ์ประมาณเดือนหนึ่งก็เดือน11ก็มาลง เดือน12ก็เดือนหนึ่ง ก็เริ่มเก็บเดือน2เดือน3เดือน4นี่น้ำเฮานี่
เดือนมกรากุมภาเริ่มเก็บ
แมน
ครับ
กุมภาเก็บ
กุมภามีนาอันนี้เดือนที่2เริ่มเก็บล่ะ
เดือนที่2เริ่มเก็บนี่รอบ2เก็บรอบ2รอบแรกเบิดไปแล้ว
เอ้า ครับ
ตากไปแล้วรอบแรก สูงสุดได้ ตันหนึ่ง
ไร่หนึ่งนี่นะครับ
มือเดียวได้ตันหนึ่งนี่
มือเดียวได้ตันหนึ่ง
แมนน้อยสุกเด้น้อยสุกบ่แม่นน้อยดิบ
ป้า ครับ
น้อยสุก
ขออนุญาตผ้ายางชมจักหน่อยได้บ่แม่ แม่พาไปเบิ่งในโชว์เนี่ยผลงานเครื่องใดคือดกคักแท้ สุดยอดเลย ปลูกมานี่ตั้งแต่เดือน10 11 12 11 2 5 เดือนหมดที่แม่จังได้เก็บเนี่ย
เดือน 10แมน 3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่า
2 เดือนก็เป็นหน่วยน้อย
ครับ
3 เดือน2 เดือนก็เป็นหน่วยน้อยก็ปล่อยให้มันแก่ ก็มาได้ประมาณเดือนหนึ่งเต็มๆนั่นล่ะมันก็จังสิเริ่มสุกจังซี่
อ๋อ
บ่แม่นว่าปลูกแล้วเป็นหน่วยแล้วสุกเลยเด้มันก็ต้องมีหน่วยแก่หน่วยนี่จังซี่
ครับ
หน่วยอ่อนมาเป็นหน่วยอ่อนแล้วก็มาเป็นหน่วยแก่หน่วยแก่มันนี่มันก็สิเป็นสีทองจังซี่นี่จังซี่
ครับ
เป็นสีทองบาดมันก็สิเป็นสุกจังซี่
ป๊า ด โอ้ยดกแห้งแท้แม่
นี่จังซี่
นี่1 ไร่นี่คนเก็บ10 คนมือเดียวนี่บ่เบิดเลย
บ่แล้ว
บู
นี่ละยังนี่ละ
ครับผม
บักพริก
ป๊าด
นี่ละน้อยสุกมัน
ดกคักดกแหน่สายพันธุ์หยังนี่แม่
หัวเรือ
หัวเรือ
แม่นตากแห้งเขาเอิ้นบักพริกอีโยนนี่ล่ะ
บักพริกอีโยน
แม่นบักพริกอีโยนมันสิแห้ง
แม่เก็บรอบที่เท่าใดล่ะครับ
ตัวนี้บ่รอบแรกสิเก็บอยู่3 เที่ยวก็เบิดสุดว่าก็สิเป็นหน่วยดิบขึ้นจังซี่ ก็ปล่อยให้มันแก่อีกนี่รอบเก็บรอบที่แรกรอบแรกของรอบที่สอง
แต่ละรุ่นมันห่างกันโดนปานใดค่อยได้มาเก็บเทื่อหนึ่ง
คันแม่นจงไว้ให้มันนั่นก็ประมาณ10 มื้อหรือ11 12 มื้อเดือนหนึ่งประมาณ3 เทื่อ
ประมาณ3 เทื่อ
แม่น
ประมาณ3 ชุด
3 ชุด
ชุดละ3 รอบ
แม่น
โอ้แต่ละเที่ยวนี่พื้นที่หนึ่งไร่ใส่คนหลายปานใดในการมาเก็บบักพริกนี่แม่
เอาก็แล้วแต่คนงานเด้
ครับ
คนงานมามื้อนี้คือมา10 คนแม่นบ่ มื้อนี้มา10 คน กับแต่ว่ามื้ออื่นนี่บักพริกมันก็สิยังอยู่จากเสาไฟมานี่ฮอดนี่ เพิ่นก็สิมาอยู่วาง คือเก่านี่ล่ะซ้ำเก่าเพราะว่าเพิ่นก็สิมาซอยจนแล้ว
ครับ
แม่นเพิ่นก็สิมาซอยจนแล้ว
โอ้
เพิ่นก็พี่น้องนั่นล่ะ
ครับผม
เครือญาติกันเพิ่นก็มาเก็บซอยก็จ้างเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
จ้างเป็นกิโล
ช่วงเดือนใดแม่บักพริกมันมีราคากว่าหมู่
คันคือบักพริกนี่ก็ช่วงนำเฮานี่ล่ะ
ช่วงนี้นะ
แม่น
กำลังราคาดี
แม่น
ตอนปัจจุบันนี้ราคาเท่าไหร่แม่
บักพริกแห้งบ่
ครับ บักพริกแม่ขายนี่แล้ว
โลละ94 บาท
โลละ 94บักพริกเดี๋ยวนี้นี่นะ
แม่น แม่นบักพริกแห้งเด้
อ๋อบักพริกแห้ง
บ่แม่นบักพริกสดเด้
ครับแม่
ตากแห้งแล้ว
โอ้
ตากแห้งอยู่ประมาณ5 มื้อนี่
ครับ
มันสิตากแห้ง
เก็บไปแล้วไปตากอีก5 มื้อค่อยได้ขาย
แม่นบ่แม่นว่าสิเก็บสดขายเด้
ครับ
เก็บตากแห้งเด้บักพริกมันนี่
เอามันเป็นน้ำพันธุ์บ่แม่
มันเป็นน้ำพันธุ์บ่แม่นบักพริกฮอตเด้
พันธุ์ ครับ
บ่แม่นบักพริกฮอต
อันนี้เขาเอิ้นพันธุ์หัวเรือ
พันธุ์หัวเรือ
ครับ
นี่
ถ้าเป็นบักพริกขายสดนี่เขาเอิ้นบักพริกฮอต
แม่นบักพริกซุปเปอร์ฮอต
ซุปเปอร์ฮอต
แม่น
โอ้เก็บ
มันสิหน่วย สั้นส่ำนี่มันสิบ่หน่วยยาวจั่งซี้
อ๋อบัดนี้ความเผ็ดเขาต่างกันบ่แม่คือบ่เก็บหน่วยสุกขาย
ตัวใด
ตัวนี้แหละครับ
เพิ่นบ่ซื้อเพิ่นบ่นิยมซื้อ
บ่นิยมซื้อ
เพิ่นนิยมซื้อแห้ง
อ๋อนิยมซื้อแห้ง
แม่น
ครับ
นิยมซื้อแห้งนี่ม้วนนี่
มันบ่เผ็ดบ่แม่ใส่ซิมเบิ่งก่อน็นะครับ
เผ ด ซิมเบิ่งคันว่ามันบ่เผ็ดนั่น
เขาก็สิบ่นิยมซื้อหน่วยดิบคันมันเผ็ดนั่นนะฮะ
เขาซื้อเข้าห้องเย็นเด้ซื้อเป็นบักไปเฮ็ดบักพริกป่น
อืม
เฮ็ดบักพริกป่น <laughs> บักพริกหยังสิบ่เผ็ดเดียวนี่
โอ้ยมันบ่เผ็ดแม่ มันบ่เผ็ดกินเบิ่งบ่เชื่อครับ
โอ้ยบ่เอาเด้ออย่ามาเว้าผู้
เคยกินเบิ่งแล้วบ่
<laughs> อย่ามาเหย้าผู้เฒ่ากินบักพริก <laughs>
มันบ่ค่อยเผ็ดหลายเด้แม่นี่โอ้
โอ้
ว่ามันออกฮ้อนน้ำข้นอยู่ตลอดเนาะแม่เนาะ
มันก็ออกฮ้อนแล้ว
ครับ บัดนี้ช่วงนี้บักพริกมีราคาแฮง
ก็บ่หันมัน110 บาทเด้
110 บาท
110 บาท
ขึ้นสูงสุดๆนี่จักบาทครับเอ้า
ปีนี้บ่20 บาทปลายมัน
120
แม่น
โอ้
120บักพริกแห้งบ่แม่นบักพริกสด
ช่วงนี้90 บาทก็ถือว่าราคากำลังดีอยู่คือกัน
เออ94 บาท
มันสิไปลงช่วงใดราคาบักพริกแห้งนี่แม่บัดนี้
จักบอกบ่ให้บ่ถูกเด้เพราะว่าแต่ละปีนั่นคันบักพริกน้อยบักพริกหลายมันก็ราคายังดีคือเก่า
ครับ
แม่น
ลงคักๆนี่จักบาทครับพริกแห้ง
ลงคักๆสูงสุดโอ้ต่ำสุดบ่เกินบ่หลุด80 บาท
เอ้าก็ถือว่าราคานิ่ง บ่ขึ้นหลายบ่ลงหลาย
เออบ่ขึ้นหลายบ่ลงหลายอยู่ส่ำนี้ล่ะ
ครับ โอ้นี่ผมก็หัวก็หูเด้อพี่น้องถ้าเป็นบักพริกสดนี่เขาจะขึ้นบางมื้อ5 บาทมื้อต่อไป30 40 บาทก็มีได้ครับขึ้นโดดแห้งไหม
แม่นบักพริกสดนั่นเออแม่นอีหลีบักพริกฮอตนั่น
อ๋อแต่ว่าบักพริกแห้งนี่เฮาปลูกแล้วก็ชิวๆเลยเรื่องราคานี่บ่ต้องคิดยากหลาย
แม่น คิดบ่
โดดหนีกันบ่หลายดอก
บ่
ครับเบิดเบือนกันหนีกัน8 40 บาท โอ้
ส่ำนั้นล่ะ
บัดนี้เฮาปลูก เดือนแรกเพาะกล้า
แม่น
เดือนที่สองเอาต้นลง
แม่น
เดือนที่สามเริ่มออกหน่วย
เออ
แล้วก็เริ่มได้เก็บเดือนที่สามนั่นล่ะ
ประมาณนั้น นั่นล่ะเดือนที่สามเดือนที่
เก็บไปอีกโดนมาได้บัดนี้แม่ครับเอา
ก็นี่ล่ะเก็บมาตลอดจั่งซี้
ตลอด
ก็จนว่ากว่าเราสิโละต้น
ครับ
คันเราขี้คร้านเฮ็ดเอาคันหญ้าคุ้มหุบหลายๆก็ปล่อย
ครับ
ก็โละต้นไปก็ไถกลบ
ครับ
แม่นก็จงพันธุ์มันไว้ถ้าเฮ็ดปีใหม่
โอ้อันนี้แสดงว่าแม่เริ่มเก็บมาตั้งแต่เดือนมกราพุ่นแล้วเด้นี่แม่นบ่
แม่นปลายเดือนมกรา
ไปเดือนมกรา
เออ
เริ่มเก็บมาจนฮอดมื้อนี้
แม่น
บัดนี้คิดว่าแม่สิเก็บไปฮอดเดือนใดค่อยสิโละ
ประมาณ กลางๆเมษา
ประมาณกลางๆเมษา
แม่น
มกรากุมภามีนาเมษาโอ้ได้อยู่ประมาณ3 เดือน
แม่น
ที่เฮาสิได้เก็บนะแม่เนาะ
แม่นแม่น
พื้นที่1ไร่เฉลี่ยรายได้3 เดือนที่เก็บบักพริกนี่ปีกายได้หลายปานใดแม่
ปีกายราคาบักพริกดี
ครับ
ปีกาย คันหักค่าเก็บค่ากับข้าวกับน้ำค่าคนงานออกแล้ว สิเหลืออยู่ประมาณ 3-4 หมื่นนี่ล่ะ
3-4 หมื่น1 ไร่นี่นะครับ โอ้มันก็พอได้
ปีกายราคาดีก็แล้วแต่ปีเด้
ครับ
ปีราคาดีก็เหลือปีราคาบ่นี่ก็เหลือบ่หลาย
ครับ
ผู้เพิ่นเฮ็ดหลาย10 ไร่20 ไร่เพิ่นก็ได้เงินเป็นแสนสองแสนพุ่นแหละ
โอ้ยคือบ่เฮ็ดซั่นแม่
โอ้มันเฮ็ดผู้เดียวมันเฒ่ามันเฮ็ดบ่ได้
เฒ่าจังได๋แข็งแรงอยู่แบกกระสอบพริกอยู่ว่าหั่นนี่
บู๊ แบกกระสอบบักพริกกระสร้างก็อุตสาห์เฮ็ดเอามันยากหลายทางตัวก็สิเฮ็ดหน่อย
ครับแม่บัดนี้
มันยากหลายทาง
เจอปัญหาบ่แม่ปลูกพริกแห้งแนวนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตย่างไปเบิ่งฟังพุ่นจักหน่อยนั่นแม่เนาะ
ไปที่เหรอย่างไปเบิ่งให้แม่ไปนำอยู่บ่
ไปครับ ให้ไปนำอยู่แล้วครับเห็นบ่เห็นหน้าบ่เห็นรอยยิ้มแม่มันก็บ่เป็นตาเบิ่งหั่นแหล้ว
โอ้ย เขาแฮงสิเอาเงินขาด เก็บบักพริกอยู่นั่น
อ๋อเขาถาเงินนำเฒ่าแก่
แม่อันถาเอาเงินได้นั่น
โอ้ยครับครับครับเอาเดี๋ยวขออนุญาตรบกวนเวลาจักหน่อยเนาะแม่เนาะ
นี่
ถ่ายทอดความรู้ให้พี่น้องเฮาเบิ่งซะก่อน
เพิ่นสิถาเอาเงินค่าเก็บบักพริกเด้อฟ้าว
ครับครับเอ้าฟ้าวก็ฟ้าวบัดนี้แม่ปลูกบักพริกบ้านนี่เจอปัญหาอิหยังครับหลักๆเอา
หนอนบ้ง
หนอนบ้ง
หญ้าหลาย
หญ้าหลาย
แม่น
หนอนบ้งเป็นลักษณะใดเจาะในเห็นบ่ครับ
มันเจาะเม็ดเจาะมันสิโสดนี่เดี๋ยวนี้มันก็มีหนอนเด้นี่
ครับ
มีหนอนเจาะอยู่นี่นี่เห็นบ่มันโสด
ใส่มัน โอ้
มันโสดมันลงนั่น
ครับผมเป็น
หนอน
แมลงวันทองคือกันนั่นล่ะ
แม่นมันก็เขาเอิ้นแมลงวันทองเหรอมันยันใส่นี่
ครับผมมันย้อนไข่ใส่แม่เฮ็ดจังไดวิธีแก้บัดนี้
แม่น ฉีดยาตัว
ฉีดยา จักมื้อมาฉีดเทื่อ
ก็นี่แม่ว่าเก็บออกรอบนี้แม่ก็สิฉีด
ครับ
เพราะว่าหนอนมันหลาย
ช่วงใดนอนหลายก็ฉีด
แม่นคันช่วงใดบ่มีก็ฉีดนี่มันสิเป็นหนอนแบบนี้
ครับ ใส่อีหยังฉีดแม่
ใส่ยา
อย่าจำชื่อได้บ่ครับ ตัวใดมันเอาอยู่นี่นอนม่วนนี่ครับ
นี่แม่บ่ทันได้ฉีดจักเทื่อเด้หนอนตัวนี้
บ่ทันได้ฉีด
บ่ทันได้ฉีดจักเทื่อ
เอาแสดงว่าผมเก็บกินสดๆได้เลย
ได้
โอ
แม่บ่ทัน้ได้ฉีดยาบ่งจักเทื่อเด้นี่นี่เห็นบ่มันเป็นสิ่งเป็นหนอนนี่ผุ่นมันโสดลงน้ำขี้ดินผุ่นแบบหลาย
ครับอู้ขนาดเพิ่นบ่ทันได้ฉีดบัดนี้แม่เฮ็ดจังไดมันบ่ได้ฉีดคือบ่ค่อยมีแมง มีบ่หลายเด้นี่ผมว่า
มันฮ้อนเด้ช่วงนี้แมงมันฮ้อนมันก็สิเซา
ครับ
บางๆหันมีเพลี้ย
ครับ
บางๆหันมีเพลี้ย จับนี่มันก็สิเป็นไรเป็นเพลี้ยกูดเฮ็ดให้พริกเฮากูดน้อยงอน้อยหงิก
อ๋อนี่กูดแนวนี่
แม่นมันสิเป็นไรเป็นเพลี้ยไฟไหลแดง
เป็นเพลี้ยไฟ ผมก็เจออยู่เด้เดี๋ยวนี้แม่ แก้จังไดครับอาการใบกูดๆหงิกๆจังซี้
เอายามาฉีดคือกันนั่นล่ะ
ยา
ยาฆ่าไรฆ่าหยังนั่น
ฆ่าเพลี้ยไฟไรแดง
แม่นเอายาฆ่ามันก็สิเซา
ครับผมแม่ไปศึกษายารักษาบักพริกมาแต่ไสคือรู้จักฉีด
ร้านเขาเจ้าพวกเซลล์เขามาขาย
อ๋อไปหา
เขามาโฆษณาขาย
เขามาโฆษณาขาย
แม่น
ไม่บ่ย้านเขาตั๋วขายติ
โอ้ยเขาเจ้าก็มาคู่ปีตัว พวกเซลล์มันเข้ามาลงน้ำร้านค้านะ
อ๋อ ครับครับครับผมเว้าหยอกซื่อๆบ่มีไผมาตั๋วดอก
<laughs>
ได้ยินปากต่อปากว่าเท่าไป
เออ
คนในละแวกนี่ก็ปลูกบักพริกหลายเขาก็ใส่กันอยู่
แม่นแม่นใส่แต่นำกันนั่นล่ะ
ครับผมวันนี้ไร่หนึ่งนี่ใส่ต้นพันธุ์ประมาณหลายปานใดแม่จักถาดเนี่ย
คันเหน็บ แล้วแต่เฮาเหน็บเหน็บทีเหน็บห่างคันเฮาเหน็บทีประมาณหมื่น คันเหน็บห่างก็8,000
อ๋อถ้าเน็บห่างประมาณ 8,000 9,000 ของแม่เน็บห่างบ่ครับเนี่ย
แม่น ตัวนี้ที่อยู่นี่
ที่
10 เซนนี่ละห่างต้นจากนี่ก็40ไปนี่ก็40
อ๋อระยะห่าง
ระยะห่างของมัน
40คูณ40ต่อต้น
แม่น
ครับบัดนี้1ไร่แม่ใส่ต้นพันธุ์หลายปานใดนี่ครับ
หมื่นที่นี่
ครับปลูก
10,000นี่
อ๋อแม่ปลูกทีเลย
แม่น
ครับผม
อาศัยมันคุ้มหญ้า
โอ้ อันนี้เขาคือว่าปลูกทีเอากลางปลูกห่างเอาหมากซั่นครับ
เออแม่นแม่นอีหลี
ครับผมแม่ปลูกทีก็คือยังดกอยู่ซั่น
เอาก็แล้วแต่เฮาบำรุงรักษา
ครับ
แล้วแต่เฮาบำรุงรักษา
แม่รักษาบำรุงจังไดแม่เทคนิคให้บักพริกดกๆแนวนี้แม่ครับ
เอาเฮาก็ ฉีดยาสันตัวใส่ปุ๋ย
ครับ
มันกระดกทนตัว
สูตรใดครับแนะนำได้บ่
ปุ๋ยบ่ปุ๋ยสูตรน้อยก็ ใส่ท็อปวันก็27 45บ่อีหยัง
อ๋อ 27 45แม่นแม่นแม่นครับ
เออ
27 45ช่วงแรกๆที่ปลูก
แม่นช่วงสองมาก็15 มื้อหรือ20 มื้อก็มาใส่อีกสูตร15บัดนี้
15 15 15
แม่นสูตรเสมอ
ครับ แล้วก็ช่วงที่3มีบ่แม่
สูตรเสมอ บ่ใส่แต่จังสี่ใส่แต่15ตลอด
บัดนี้ก็15ตลอดเลย
แม่น
ช่วงแรกนั่นตั้งแต่เริ่มปลูกฮอดอายุเท่าใดเขาเอิ้นช่วงแรก
ช่วงแรกเริ่มเหน็บแม่นบ่ฮอดอายุ20 มื้อเฮาก็เอาปุ๋ยสูตรน้อยมาใส่
ครับ
บาดหลังจาก20 มื้อขึ้นมาเฮาก็มาเอาลำต้นเอาใบเอาดอกมัน
เอาลำต้นใบดอกนี่คือเปลี่ยนมาใส่สูตรเสมอแล้ว
แม่นสูตรเสมอ
เอาใส่สูตรอันตัวนาสูงใส่สูตร27 45นี่เทื่อเดียว
แม่น
ปลูกได้20มื้อมาเริ่มใส่
แม่น
บัดนี้หลังจากนั้นก็บำรุงสูตรเสมออย่างเดียว
ก็ใส่ แม่น สูตรเสมออย่างเดียว
ว้ายคือง่ายแท้แม่ครับ
จักเดียวแม่นแนวแม่เฮ็ดแต่จังซี่เนาะผู้อื่นเพิ่นสิใส่จั่งใดแม่ก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่าแม่เฮ็ดแบบนี้
ครับผม
แม่ใส่จั่งซี้
โอ้สูตรเสมอนี่เขาสิบำรุงทุกส่วนนะแม่เนาะ
แม่น
หน่วยก็สิดกนำ
แม่นเอาหน่วยเอาดอกเอาลำต้น
ครับ
นี่ล่ะ
โอ้แม่ได้น้ำแต่ใส่มาหดบักพริกครับอันนี้
นี่เด้จอบาดาลนั่นนั่นได้ตั้งอยู่นั่น
เจาะบาดาล ครับดูน้ำบาดาลขึ้นมาหดเลย
แม่นใส่สปริงเกอร์
จักมือหดเทื่อนึงนี่แม่เนี่ย
เอาเว้นมือหด
บาเมื่อ
แม่น
ครับสปริงเกอร์เพิ่นนะสูงจนเทือนอยู่ ไม่แม่นหอดเวลาจ่ายเงินแล้วบ่แม่
แม่นนั่นแหล้วเนาะผู้มันถ่าเอาเพิ่นสิหายเด้อนั่น
ไป เดี๋ยวผมขอเบิ่งบรรยากาศนำแน่นี่เฒ่าแก่สวนบักพริกเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นปลูก1ไร่เด้อครับ ดกแห้งอีหลีอ้อหลอเด้อพี่น้องครับพุ่นนะครับลูกดกไม่จกตา
เออพร้อมไป
<laughs> เอ้าบัดนี้เพิ่นถาแล้วบัดนี้
พร้อมไปพร้อมไป
ผู้ถาเอาเงินกับถาเอาครับไปเบิ่งบรรยากาศ นี่บ่แม่บักพริกที่เก็บมามื้อนี้ครับ
แม่น
ฮอดตันบ่นี่แม่นี่
บ่
บ่ถึง
ประมาณ200กว่าโลนี่ล่ะ
200กว่าโลนะครับนี่บักพริกที่เก็บมาได้มื้อนี้โอ้ถือว่าหลายพอสมควรนะครับ
เดี๋ยวเบิ่งกระสอบก็สิได้อยู่ตัว
พื้นที่1ไร่ใส่คน10คนเก็บเบิดมือเบิดเว้นก็บ่แล้ว
เอามาเบิ่ง
โอ้สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังอยู่เนาะครับ
ไม่ได้เก็บเพียงมือให้มันเหลือผ้าเข่งโต
โอ้เข่งโซ เก็บบักพริกเมื่อยก็เลยเข่งโซอยู่
แม่งครับลูก
นี่กินเมีย
ปาดตัวครับ แม่ได้จักบาทมื้อนี้ครับ
บ่หัวกันได้เด้34กิโลผมจะได้จักบาทบ่หัวกันเด้
34กิโล
โลละ7 หน้าน้องก็ยัดแต่มาฝาก
โลละ 7 บาท
แม่ครับผม
ข่อยก็ได้ยาย
7 3 21บ่ มาแต่6โมงฮอดตอนนี้กำลัง5โมงแลงได้ 200กว่าบาท
ได้ 230มันก็บ่คุ้มลูกแต่ก็ซอยกัน
ดีกูอยู่บ้าน
ฟังลูกหำกระตังซอยกันไง
ม่วนบ่ม่วนบ่แม่ม่วนบ่
ม่วนเอาเนาะ
โอ้ประเพณีบ้านเฮาก็จังซี่ล่ะ
จ้า
เงินบ่เท่าใดแต่ว่าได้ความม่วน
แมน
ใครก็นอนอยู่เบิ่งโทรทัศน์อยู่เฮือนนะแม่เนาะ
แมน แมน
สุดยอดเลยครับโอ้เบิ่งเฒ่าแก่ใหญ่
นี่แหละผู้เฒ่าอะอายุหา60ขึ้นเนี่ย
มีแต่60ขึ้นเลยเบิดนี่
แม่ก็ 65
เจ้าหน้าเนาะ
ครับ
70เนี่ย
65แม่70แล้ว
ใช่
ป้ายังแบกกระสอบบักพริกไหวอยู่ได้หลายสุดจักโล
31
ยายแตนเอาแล้วมือนี่หลายสุด38
ครับมื้อนี้ สำหรับ
กิโล
หลายสุด38กิโล
แม่น
ตัวนี้ของไผเนี่ยของยายบาง
38 กิโลมีแต่รุ่นเด้อเด้อพี่น้องครับ60ขึ้นนะครับ
มีแต่60บวก รุ่น60ขึ้น
มีแต่รุ่น60ขึ้นนะครับ โอ้ ป้ามีแต่ผู้แข็งแรงอาวุโสเบิดเลยเอ้าคือมีแต่ผู้หญิงแม่
ผู้ชายเก็บมาเป็น
ผู้ชายแค่บ่เป็น
จ้า
โอ
บอกเนี่ย
้
ผู้ชายเก็บตายโลด
ตายเลย ป้าดคือดีแท้ครับเป็นแต่มาเปลี่ยนเคยบ้านนี่แท้จังบ่ได้รับจ้างเก็บพริก เป็นแต่มาเปลี่ยนเคยอยู่บ้านนี่แล้วก็เฮ็ดสวนบักพริกหลายๆให้เมียเก็บ
แม่ไม่หลานสาวอยู่4 คนโสดทั้งนั้นเลย
เว้ย <laughs> โอเคเด้อพี่น้องเด้อครับสำหรับมื้อนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อครับเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับบรรยากาศบ้านเฮาม่วนซื่นโฮแซวครับพี่น้องครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
ครับลูกเดินทางปลอดภัยนะครับ
โอเค ครับขอบคุณหลายๆครับแม่ขอบคุณครับ